ครับสวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆนะครับ วันนี้เราจะไป บ้านซาดนะครับอำเภอจตุรัสนะครับ ไปติดระบบ off ขอโทษทีครับติดระบบ on grid นะครับ on grid เพราะว่าช่วงนี้ค่าไฟ ขึ้นนะครับค่าไฟขึ้นนะครับ ระบบ on grid ก็จะช่วยลดค่าไฟเราได้นะครับในตอนกลางวันนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าระบบ on grid นี้จะเป็นระบบแบบไหนนะครับ เพราะว่าลูกค้าเนี่ยมีรถเข็น ที่เป็นแผงโซลาร์เซลล์อยู่แล้วนะครับ แต่ว่าช่วงนี้ไม่ได้สูบน้ำนะครับ เป็นรถเข็นสูบน้ำนะครับ แต่มีแผงนะครับ มีแผงอยู่ ก็เดี๋ยวเราก็เอา on grid เนี่ยไปต่อนะครับ เพิ่มเข้าไปนะครับว่างเว้นจากการสูบน้ำก็เอามาลดค่าไฟกันดูนะครับ ในเขตชัยภูมินะครับร้านกาแฟนะครับคาเฟ่ต่างๆนะครับ ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ ที่เอเจนต์ซอฟโซลาร์เซลล์ชัยภูมินะครับเดี๋ยวไปดูหน้างานกันครับ ก็มาถึงหน้างานแล้วนะครับ แล้วก็ติดระบบ on grid นะครับ ตอนนี้กำลังวางตัวอินเวอร์เตอร์แล้วก็ combiner อยู่นะครับ ก็ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ส่วนแผงอยู่ด้านนอกตรงนู้นนะครับ เป็นรถเข็น นี่นะครับ เป็นรถเข็นอยู่ตรงนู้นนะครับ ก็ว่างเว้นจากการสูบน้ำนะครับ ก็จะไม่รู้จะเอาไปทำอะไรนะครับ ประโยชน์แผงก็เราก็จะเอามาติดใส่กับ on grid ตัวนี้นะตัวนี้นะครับเรามีชุดโปรโมชั่นนะครับ ติดตั้งนะครับ แผง 330 วัตต์ 5 แผงนะครับ แล้วก็ รวมติดตั้งนะครับ ก็ได้ติดตั้งอยู่ที่ 38,000 นะครับ เป็นโปรโมชั่นพิเศษนะครับสำหรับช่วงค่าไฟแพงนี้นะครับ ชุดนี้ที่ 38,000 นะครับ แผงโซล่าเซลล์330 วัตต์ตัวนี้นะครับแผงตามตัวนี้นะครับ แล้วก็อินเวอร์เตอร์ชุดนี้เลยนะครับ ติดตั้งหลังคา metal sheet นะครับ ราคานี้นะครับ ความสูงไม่เกิน 5 เมตรนะครับหรืออาจจะสูงมากกว่านี้นิดหน่อยได้นะครับ แต่ไม่สูงมากนะครับ เฉพาะหลังคา metal sheet นะครับ ส่วนหลังคา กระเบื้องนะครับ หรือว่าหลังคาซีแพคอะไรอย่างนี้นะครับ ก็เดี๋ยวไปว่ากันอีกทีนะครับ แต่ราคาจะไม่เกินนี้นะครับ ถ้าเป็นหลังคาแบบ metal sheet นะครับ ก็สำหรับเพื่อนๆนะครับ พี่ๆที่สนใจ อยากจะลดค่าไฟนะครับ โดยเฉพาะร้านคาเฟ่นะครับร้านกาแฟนะครับร้านขายของชำนะครับ เพราะช่วงนี้เนี่ยค่าไฟค่อนข้างสูงนะครับ ติดต่อเข้ามาได้นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์ไว้ให้นะครับ ขอบพระคุณมากครับ